หล่านางเอ้ย ย้อนว่าอ้ายมันโตต่ำต้อยน้อยค่าวาสนาเนาะนางเนาะ บินเพียงกาต่ำสักบ่อาจเทียมดอกหงฟ้า สักบินาเพียงน้อยง่อยพ้นพ้นเกเร ย่ำว่าถือกล่มเซ่พัดย่วยความซวยโถมทางทืนฝืนไว้กะบ่ฟัง โอ้ ชีวิตอ้ายมันละได้ตั้งแต่นั่งงมพื้นขี้ดินเคลียดอกเป็นห้อย จักสิเขียนห้อยอิหยังอ่านไปก็บ่มีผู้ใดฮู้ เหลียวเบิ่งดูคือจังทรงเป็นผีบ้าน้ำตานองดอกหงหน่วย หัวใจกวยตองตอนห้อมห้อนไว้ได้ตั้งแต่เงานี่แล้วชั่วโมงนี้ก็ได้
ห้ามฟ้าบ่ให้มีฝน ห้ามคนเบิดฮักบ่ให้ไป มันเป็นไปบ่ได้ ก็ฮู้ดี บนบานศาลกล่าวบา